สาวดอกหญ้า ต่าย อรทัย เจ้าของน้ำเสียงที่หลาย ๆ หัวใจถามหากับงานเพลงอัลบั้มใหม่ที่ครบทุกอารมณ์จากการประสานความงดงามของท่วงทำนองดนตรีเข้ากับบทเพลงที่ใช่ได้อย่างลงตัว
โอ้ยดีใจเด้ม่วนหลายเด้ได้มาพบหน้า
กับความรักที่เปลี่ยนแปลงรับรู้ได้จากสายตาที่เปลี่ยนไป
เธอกอดกับใครบนหัวใจของฉัน รู้ไหมทุกวัน ฉันต้องแอบร้องไห้
เมื่อหมดหน้าที่ของการเป็นคนรักยินดียอมจากคืนใจให้แต่โดยดี
กอดแน่นแค่ไหน เมื่อคนหมดใจต้องปล่อย สั่งใจให้ถอยส่งคืนห้องใจให้ผู้มาแทน
กับสิ่งที่อยากแน่ใจถึงความจริงจังจากใครหนึ่งคน
ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง
เจ้าชายของชีวิตจากต่าย
คนที่
อรทัยชุดใหม่ชุดที่
กับใจ
10 วันนี้ในรูปแบบ CD และ DVD มีจำหน่ายที่
คนที่รับเราได้
7-Eleven ร้าน Imagine ร้าน CD ชั้นนำทั่วประเทศดาวน์โหลดทั้งอัลบั้มได้ที่ดอกจัน 123 7001
เจ้า เป็นตัวจริง